สวัสดีครับ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ จะได้มาตอบคำถาม เอฟ ซี นะครับ ซึ่งเป็นคำถามที่ว่ามีประโยชน์นะครับ แล้วก็เป็นเนื้อหาที่ว่าสมควรที่จะได้บอกกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด ได้รับรู้แล้วก็จะได้นำไปปฏิบัตินะครับ มีคำถามของ เอฟ ซี ถามมาว่านะครับ เตาหนึ่งลูก เผาได้กี่ครั้งนะครับ กะ แอดก็บอกว่าจังซี่นะครับ การที่ว่าเตาหนึ่งลูกจะเผาได้กี่ครั้งนะครับ ขึ้นอยู่กับครับชนิดของถังนะครับ ชนิดของถังก็คือโรงงานแต่ละโรงงานนะครับสร้างถังขึ้นมา เพื่อวัตถุประสงค์บรรจุภัณฑ์ต่างๆบ่บ่คือกันนะครับ อย่างเช่นใส่สารเคมีนะครับ ใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็ ใส่อาหารนะครับ แล้วก็รวมไปถึงใส่ปุ๋ยใส่ วัตถุ อันตรายต่างๆนะครับ นะครับ แล้วที่นี่ การนำมาใส่นะครับ ก็คือให้ เอฟ ซี นำถังใบที่ว่านะครับ หนาแล้วก็ แข็งแรงนะครับ นะครับ จะจะดูด้วยตาเปล่าหรือว่าจับเบิ่งจะรู้เลยนะครับ นะครับสำรวจการได้ก็คือเฮามองด้วยตาเปล่านะครับแล้วก็จับเบิ่งผิวพรรณนะครับ แล้วก็สังเกตอีกฝาถังนะครับ จะมีความหนานะครับ ตัวถังจะมีความหนา แล้วก็เข็มขัดจะมีความหนาแข็งแรงนะครับ นะครับ วัสดุที่ นะครับ จะเป็นโลหะที่ว่า มีคุณภาพนะครับ ผิวเรียบ นะครับ แล้วก็ยกเบิงจะมีน้ำหนัก น้ำหนักที่หลายกว่านะครับนะครับ ผิดจาก ถังประเภทที่ว่า นะครับ พอดีแอดมีตัวอย่างนะครับ เพราะว่าแอดซื้อมาสองชุดนะครับ ชุดแรกเป็นชุดที่ว่า ถังดีมากคุณภาพดีนะครับ ที่แอดใส่อยู่ทุกมื้อนี้ใส่เผาอยู่ประมาณร้อยกว่าครั้งนะครับ นะครับ นี่คือจำนวนนะครับร้อยกว่าครั้งกะ มีมาท่อแกนกลางแตกนะครับ แล้วก็ก้นนะครับ แล้วก็มี ถังอีกชนิดหนึ่งที่แอดซื้อมาเตรียมไว้สำรองก็คือ เป็นถังใส่อาหารมานะครับ จะเป็นถังชนิดบางนะครับ แต่ก็มีเข็มขัดมีฝาถังคือกัน แล้วก็แอดจับเบิ้งนะครับ จะรู้สึกว่าบางนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบากว่านะครับ นะครับ เกรดต่างกันนะครับ แบบนี้ก็คือ ให้ เอฟ ซี ไปเลือกเอานะครับ ว่าถ้าถ้าเกิดเลือกได้นะครับ ให้เลือกถังชนิดที่ว่ายังหนานะครับ นะครับ อย่าเอายางบางมาใส่นะครับ แล้วที่นี่ นะครับ มามาถึงขั้นตอนการผลิตอีกนะครับ พอเราได้ถังมาตามที่บอกแล้วนะครับ เราก็นำ แผ่นโลหะที่ว่าหนาแน่นะครับมาดาม ดามก้นถังแล้วก็เฮ็ดไปตามนู่นนี่นั่นนะล่ะเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ แบบนี้นะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดก็แอดก็มี วิดีโอแล้วนะครับ ก็ได้มาบอกกันก็แค่ว่านะครับ ถังหนึ่งลูกเผาได้กี่ครั้งนะครับ นะครับ ก็ ระบุบ่ได้ว่ามันมันจะเผาได้กี่ครั้งบ่กี่ครั้งนี่ก็คือขึ้นอยู่กับสิ่งที่ว่าแอดเว้ามานะครับ นะครับแล้วก็ ขึ้นอยู่กับ บางที่ เอฟ ซี ไปซื้อมานะครับบางที่ก็ขึ้นกับ ตัวแทนที่ว่าผลิต เตาเผาถ่านไร้ควันขายนะครับว่าเพิ่นสร้างกันแบบใดนะครับก็ขอให้พิจารณาเอาในข้อนี้หรือว่าหลักเกณฑ์ในข้อนี้นะครับ ก็คงสิมีประโยชน์นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ แอดคิดว่าข้อมูลนี้ก็น่าสนใจนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุขคนนะครับ สวัสดีครับ